ทีนี้ฮะอย่างที่บอกไปนะครับคุณผู้ชมครับเรื่องของการท่องเที่ยวนะฮะถ้าเกิดว่าในเมื่อเนี่ยไม่มีใครรับผิดชอบเรานะครับเราเนี่ยต้องรับผิดชอบกันเองนะการท่องเที่ยวครับไทยเนี่ยต้องเที่ยวไทยแล้วก็ที่ผ่านมามีโครงการใช่ไหมฮะเราเที่ยวด้วยกันเนี่ยฮะออกมาเพื่อที่จะกระตุ้นการท่องเที่ยวขณะที่ภาคเอกชนนะครับที่ว่าเกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวครับเขาพร้อมเดินหน้านะเสริมโครงการดึงประชาชนมาท่องเที่ยวท่ามกลางนะครับความวิตกต่อกรณีการติดเชื้อจากชาวต่างชาตินะครับในพื้นที่ระยองและกรุงเทพมหานครอาจจะเป็นปัจจัยหลักครับที่จะกระทบต่อการท่องเที่ยวอีกระลอกได้เหมือนกันแต่แบบนี้นะครับว่าไม่อยากให้กังวลกันมากนักนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกไปครับหากว่าเราดูดูแลตัวเองดีนะฮะก็จะสามารถห่างจากโควิด สิบเก้า ได้คือสถานการณ์นี้เนี่ยสมาคมการค้าธุรกิจบริการและผลิตภัณฑ์ผสมผสานเนี่ยร่วมกับภาคเอกชนนะครับยังคงเห็นว่าการเตรียมเปิดโครงการเที่ยวเพื่อชาติมุ่งหวังให้เกิดการท่องเที่ยวหลังจากที่หมดการระบาดเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเมื่อการผ่อนคลายในเฟสสามแล้วก็สี่นะครับได้มีการจัดการท่องเที่ยวเพื่อตอบแทนแพทย์แล้วก็บุคลากรทางการแพทย์ทั่วประเทศแล้วนะคือว่าให้พักกินบินเที่ยวฟรีนะครับจึงได้รับผลตอบรับเป็นอย่างดีครับดังนั้นโครงการเที่ยวเพื่อชาติขอให้ประชาชนครับว่าอย่าวิตกจนเกินไป หากว่าดูแลตัวเองเป็นอย่างดีเพราะว่าผู้ประกอบการก็พร้อมที่จะดำเนินการตามมาตรการอย่างเคร่งครัดด้วยนะครับไปฟังเสียงครับ
คาดหวังให้ประชาชนได้เที่ยวและได้มีส่วนร่วมให้ทุกคนมีความรู้สึกว่าในเมื่อเราได้อยู่บ้านเพื่อชาติกันบ้างแล้ว ก็อยากจะให้เราได้เที่ยวเพื่อชาติกัน ส่วน feedback อื่นๆเนี่ยที่คิดไว้ก็คือว่าอย่างน้อยๆเนี่ยเจ้าของกิจการต่างๆ ที่เขาเริ่มที่จะไม่ไหวสายป่านไม่ได้ยาวพอเนี่ยเขาจะได้มีแรงที่จะสู้ต่อไป แล้วก็เราจะเพิ่มลูกค้าลงไปในกิจการของเขา ก็จะทำให้บุคลากรย่อยๆ เช่นพวกแม่บ้านเจ้าหน้าที่ทำความสะอาด คนทำอาหารคนทำสวนต่างๆเนี่ยได้รายได้จากตรงนี้
แต่ว่าคำยืนยันนี้มันอาจจะตรงข้ามกับสถานการณ์ที่จังหวัดระยองอยู่ดีนะคะเพราะว่าถ้าอ้างอิงข้อมูลจากฝ่ายผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.เนี่ยค่ะบอกว่าตอนนี้ได้รับรายงานเบื้องต้นแล้วว่าที่อำเภอเมืองระยองแล้วก็อำเภอบ้านฉางสองจุดหลักๆเนี่ยนะคะบ้านฉางก็คือจุดที่จะไปท่องเที่ยวทะเลกันเนี่ยค่ะมีการยกเลิกการจองที่พักไปแล้วไม่พอไม่ใช่แค่ที่พักเท่านั้น
อืมอืม ครับ
มีคนจองจัดงานประชุมสัมมนายกเลิกไปด้วยประมาณร้อยละ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ นะคะส่วนในแหล่งท่องเที่ยว บางจุดก็ยังไม่ได้มีการยกเลิกการจองที่พักเหมือนกันค่ะ
แต่ในส่วนของทางที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวเช่นแหลมแม่พิมพ์นะครับเกาะเสม็ดนะครับก็ส่วนใหญ่จะเป็นขอการเลื่อนไม่ใช่การยกเลิกนะครับก็จะแต่เดียวกันก็ต้องมีการจองใหม่เข้าไปด้วยเช่นกันนะครับซึ่งเราก็ได้ทำการชี้แจงไปว่าเหตุการณ์ที่เกิดนั้นเนี่ยก็จะเขตในพื้นที่เขตเมืองนะครับส่วนพื้นที่แหล่งท่องเที่ยวหลักๆเนี่ยจะอยู่ด้านนอกก็คงไม่ได้รับผลกระทบอะไรแล้วก็ดูจากการที่คนเข้ามาจองกันในวันนี้นะครับก็คิดว่าก็ไม่น่าจะมีผลกระทบนะเพราะว่าเป็นการกระจายออกไปทั่วประเทศภายใต้โครงการเราเที่ยวด้วยกันนะครับ
ทีนี้ต้องยอมรับว่าไม่ใช่แค่ระยองนะคะคุณผู้ชมในจังหวัดต่างๆที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันก็คือภาคตะวันออก
เนี่ย อืม
แหมเขาเรียกว่าอะไรคะเป็นเพื่อนกันนะคะ
ครับ
ก็ต้องจับมือกันไว้แล้วก็ตอนนี้มันโดนไปด้วยกันหมดแล้วนะคะชลบุรี
อืม
จันทบุรีตราด
อืม
มีรายงานว่าที่พัทยาเขาบอกว่าผู้ประกอบการโรงแรมบอกฉันโดนไปด้วย
ครับ